Step by Step SAP Business One.
สวัสดีค่ะ อีม กชกร มูลตา Senior Functional Consult SAP Business One ค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกท่านค่ะ มารู้จักกับวิธีการกำหนดราคา Special Price นะคะ ลดราคาพิเศษค่ะสำหรับลูกค้าเฉพาะกลุ่มค่ะ ด้วยฟังก์ชันการทำงานที่เรียกว่า Discount Group กันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับในส่วนของการกำหนดราคานะคะให้กับลูกค้าแบบพิเศษหรือว่า Special Price นะคะด้วยฟังก์ชัน Discount Group เนี่ยค่ะเราจะทำใน B1 ได้ดังนี้นะคะ อันดับแรกค่ะ ให้เราคลิกที่ฟังก์ชันที่เป็น Inventory ค่ะ Module Inventory จากนั้นนะคะให้เลือกที่ Price List ค่ะ พอคลิกที่ Price List เสร็จแล้วนะคะ ให้คลิกที่ Discount Group ค่ะ โอเค เมื่อทำการเลือก Discount Group เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าต่าง Discount Group เนี่ยก็จะปรากฏขึ้นมาค่ะ จากนั้นเนี่ยเขาจะมี type ให้เราระบุเพิ่มเติมได้ ก็คือเราสามารถระบุเป็น all BP ก็คือเป็นลูกค้าทุกราย หรือว่าเฉพาะ Customer Group หรือเฉพาะ Vendor Group หรือเราระบุ Specific BP ก็คือให้กับลูกค้าเฉพาะเจ้าเท่านั้น ยิมขอเลือกเป็น Customer Group แล้วกันนะคะ จากนั้นเนี่ยเมื่อเลือกเป็น Customer Group เนี่ยเขาก็จะมี Group Name นะคะให้เราระบุกลุ่มค่ะ ว่ากลุ่มลูกค้าที่เราจะทำการ Discount พิเศษเนี่ยเป็นลูกค้ากลุ่มไหน ซึ่งกลุ่มตัวนี้ก็จะมาจาก Customer Group ที่เรา set up ไว้ใน Business Partner ใน SAP B1 ตามที่ทุกท่านเนี่ยได้มีการกำหนดไว้ค่ะ บางที่เนี่ยอาจจะเซตเป็นลูกหนี้ในประเทศ ลูกหนี้ต่างประเทศ ลูกหนี้การค้าอื่นแบบนี้เป็นต้นนะคะอ่ะอิมขอเลือกเป็น Construction แล้วกันนะคะ เมื่อทำการระบุตัว Group Name ของ Customer ที่เราได้มีการ select เอาไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ ระบบก็จะทำการโชว์ Data ทั้งหมดมีทั้งหมด 4 แท็บดังนี้นะคะ ก็คือจะมี Item Group ลดราคาได้ตาม Item Group ของสินค้า หรือเลือกตาม Property ที่ได้มีการเซตเอาไว้ว่า Item กลุ่มนี้นะเข้าที่ Property ไหน ถ้าหากว่าบาง Company มีการเซตในเรื่องของ Property Item ก็สามารถลด discount ได้ตาม sourcing ของ property ตัวนี้ได้เช่นกัน หรือว่าเป็น manufacturer นะคะรวมถึงอาจจะกำหนดในเรื่องของราคาที่เป็นการกำหนดแบบเฉพาะรายการ item นั้นๆ จากตัวอย่างนี้ค่ะก็จะมีการลดราคาที่เป็นสินค้า A0001 นะคะ Office Print ทั้งหมด 10%ค่ะ โดยนะคะ Active ตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงสิ้นเดือน From to ตัวนี้สามารถกำหนดเป็น range ระยะเวลาช่วงเวลาที่เราทำการ discount เป็นพิเศษได้นะคะ เช่น บางที่บอกว่า อาจจะมีการกำหนด Special Price เป็นโปรโมชั่นประจำเดือน เพื่อลดราคาให้กับลูกค้า เป็นโปรโมชั่นของการขายในทุกๆเดือน เราสามารถมาทำการเซตเป็น item หรือว่าเซตเป็นกลุ่มสินค้า แล้วก็กำหนด range ในเรื่องของวันที่ที่เราจะจัดโปรโมชั่นตรงนี้ได้เลย จากนั้นเนี่ยเมื่อทำการกำหนดเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ กดโอเคได้เลย จากนั้นค่ะให้เรานะคะทำการคีย์เอกสารการขายหรือว่า sales order ตามปกตินะคะ ก็คือแผนกเซลล์ของแต่ละ company เนี่ยค่ะ เขาก็จะทำการเปิด sales order เพื่อทำการขายสินค้าเนาะ เนี่ยอิมก็จะเข้าไปที่ Sales AR Sales Order ค่ะ จากนั้นให้ทำการระบุข้อมูลตัว Customer เข้าไปค่ะ ซึ่งอิมเนี่ยจะระบุข้อมูลเป็น Customer ที่เป็นกลุ่ม Construction ที่อิมได้มีการ select เอาไว้ก่อนหน้านี้ ใส่ในเรื่องของวันที่ posting date delivery date แล้วก็ document date ให้เรียบร้อยค่ะ โดยวันที่ posting date ตัวนี้นะคะ ก็คือจะอยู่ในช่วง range ที่เราได้มีการกำหนดโปรโมชั่นไว้ ก็คือเป็นโปรโมชั่นของเดือนพฤศจิกายน อันนี้ก็อยู่ในเดือนพฤศจิกายนเนาะโอเค แล้วก็จากนั้นค่ะให้ทำการ select item ขึ้นมาได้เลยนะคะ ตัวอย่างนี้อิมจะ select item ขึ้นมา 2 อันเพื่อให้เห็นความแตกต่างค่ะ นี่ สังเกตค่ะ item แรกค่ะเป็น A0001 ที่เราได้มีการกำหนดตัว Discount Group เอาไว้นะคะ ก็คือมีการลด 10% ในส่วนของ Discount Group สีของตัว Unit Price ตรงนี้ค่ะจะเป็นสีน้ำเงิน ก็คือมันจะมาจากการ set up ตัว Discount Group แต่ว่าสินค้าอื่นๆที่ไม่ได้มีการลดราคา Special Price พิเศษเนี่ยค่ะ จะเป็นสีดำธรรมดาตามระบบ SAP B1 เลยนะคะ อันนี้เราก็จะเห็นได้ว่ามีการกำหนดตัว Discount ตัวนี้เอาไว้ที่ 10% นะคะ โดยอยู่ในช่วง range ของเดือนพฤศจิกายนที่เราได้มีการกำหนดเอาไว้ตัวนี้นะคะ 10% เนี่ยก็จะขึ้นมาให้เป็นแบบ auto เลยค่ะ โอเค ทำการ add เอกสารได้ตามปกติเลยนะคะ ตัว Discount Group ตัวนี้มันก็จะติดไปตามช่วงเวลาที่เราได้มีการกำหนดไว้ค่ะ เมื่อทำการกด add เอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบก็จะโชว์เป็นข้อมูล Document Sale Order ที่เราได้มีการกำหนดตัว Discount Group อันนี้เอาไว้ โดยอยู่ในช่วงระยะเวลาที่เราได้มีการกำหนดคือช่วงเดือนพฤศจิกายนค่ะ และนี่นะคะก็คือการใช้งานฟังก์ชันในเรื่องของตัว Discount Group ในระบบ SAP B1 ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่มีข้อสงสัยมีคำถามเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะให้อีมนะคะ แนะนำในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานใดใน SAP B1 อีกนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และติดตามช่องทางอื่นๆของทาง ZyGen เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับ SAP Business One ค่ะ ขอบคุณค่ะ